สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวกับยายนะคะเดี๋ยวมาจากทรงน้องเมฆกันเลย มีออมหนูนะคะ มีออมหนู ก็ออมหอย
อ้าว
หอยเกี้ยวเนาะ
อืมหอยเกี่ยว
ลวกผักนะคะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ เด้อ
อันนี้ก็อ่อมพริก ไม่ไป
ปืดจังข้าวปะ
นี่แหละมองเขาคอยกระคางลูกคนนี้แล้วจะไปอยู่ทางยายตัว
เนี่ยมะ เอาข้าวเนี่ย
ก็เหลือนะ
อันตะมอกข้าวเหนียว
อันนั้นมาละ
ข้าวเหนียวเด้
หรือออกมาสองตัวเลยบอก
อึ๊บ
เอ้าผมนั่งคุณหลับ
เออ
นั่งนี่
นี่แหละคนละถ้วยเออกินแต่ยอดมันนั่นละ
มากินข้าวเด้อค่ะเด้อ
มันมีอันนั้นก็ได้
เนี่ยเอาเพิ่น
อืม
อืม
โอ้
เอามาที่เลย
ปวดหัว
เอา
ใส่บวง
เจอบงกับหมอ
สองโต
อืมสามตัว
จูบมาแล้วบะลุ
นี่แบ่งคนในบุ๋มอยู่
ให้ ให้แบบมือต่อไปตัวนึงเลย
โซนอะไรเนี่ย
ซอยปลาตะแกง มันขลุ่นมันไม่ได้ตะ มันกระหล่นหอยขึ้นมา จูบแห้งๆไหม
มากินนำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บหอยเกี้ยวนะ
อืมเดี๋ยววันหลังไปงม
นี่ค่ะ น้องนัทเคยกินไหมนี่นัทติลังกา <laughs> มาจุ่มหอยกัน นี่เขาเอิ้นหอยบิดนะนี่ อยู่ตามแม่น้ำนะ
เฮ้ยหอยมันอยู่บนเสาไฟฟ้าเหรอ มันไปเนาะ
แม่นี่ละเส้นประสาทยังเฮินนะหอยโคราชว่าอยู่ปลายไฟ
โอ้ย มีแสบเลยมึงกระแดงละ
โจกไปเนี่ยเอาไว้เกลือหมา
นี่เอาเนี่ยกินนี่
ข้าวอุ่นอยู่บ้านนะ
อุ่น อุ่นนะแล้วมันยังเป็นแบบนี้ เข้ามาเมื่อคืนนี้
เข้า
วันละหนึ่งแล้วไม่ได้นึ่ง
อืม
ของสู่เขาเย็นบ่
โอ้ค่อยมีกินข้าวเย็นนะยาค่อยกินข้าวฮ้อน
เขาอุ่น
มันฟืด
อืมพอดี
ค่อยเหมย จะกินข้าวเย็นบ่
เขาฮ้อน
ต้มมื้อนี้ได้กันอุ่น ปกติก็ทุ่มครึ่งมา
เขาเย็น
จนมากก็เข้าเย็นแล้วของเหนียว
เอาไม่ค่อยเอามา
แซ่บเนาะแกงหอยมันก็อีแม่ ถ้าได้หอยคือมีบอกกัน เออกระทงแกงเขากินอยู่นี่เด้เหรอ
อืม
คนเยอะ
ได้ยินเสียงอีป่าเหรอหอยแม่หอยบอกเมื่อคืนเนี่ยบอกก็บ่แม่นได้ยินเสียง
อีแม่อีปามมา
อืมรับนอก
แม่กินหน่อจังโน่นแหละพอละ ถ้าอ่อยจะกินง่ายนะ
เค็ม
กินเพื่อก็กิน
เอาเลยเกม
แกงหวย
เอาจะเอาข้าวหมูมาหลายๆ
ค่อยลืมว่าค่อยตำแจ่วเสื้อกือเอาไปเสิร์ฟกับแดะค่อยว่าอ้าแต่ละคลิป
เข่งหานำชื่อ
อีเมยยังวาวอยู่เดี๋ยวน้ำไหลแต่เดี๋ยวเขาไม่ได้สูตรน้ำเลย
อืมวิจุกเขาอยู่ลมหาทองเบิร์ละ <laughs> มายากคอยละอมเพอะ
อืม
ไปอูเพออีเบะดู
ทิป
เบิ้ง
มันเนียนละอะ
อืม
อื
กินโลดจูบแล้ว
มเอาแต่หม้อแห้งหลาย
จูบแล้วก็เคี้ยวแล้วก็ให้แล้ว
อื
จูบแล้วก็กินล่ะ
ม
มากันได้
แม่นหอยตายปะ
จังแล้ว
อันเนี้ยไปจูบเลยโอ้ยต้องเหมยน้ำเด้
ติดฟาดเข้าป่าบุ
อืมอีเบะไปดูดในรถกระดกระโด
ดูดพอเหรอ
มีแม่บัดจูบออมโบ
มาล่ะ ต่อกันไล่ไปที่หลังกู
ไปเอาน้อยพระเมฆแพง
อืม
มันยังมีอ้อ
โอ้ย
อันนั้นแห่งโฮแม่จูบเพอ
เขาเป็นทหารฮอนเม็ดเดียวลอยคนแล้วก็ยังอมใบใหญ่
นี่เด้อแม่จูบเพิ่นนะ
แม่มาเขาหลาเลยจ้ะ
เจอลูกเบือมั้ง
ก่อนมาเข้าบ้านอย่างนั้น
เข้มเพิงอะเพิ่นนะ
อืม
ก็เลยขึ้น
แกงหอยละ
ก็หัวจักเข้มก็เยอะน้ำคืออี
ยอดเสื้อจนว่าหลายแล้วล่ะนี่นะจนอีแม่ว่าเท่าแกงหอยหรือเท่าอันนั้นหอย
แสดงว่าเสื้อดำหลายค่ะอันเสื้อคือหลายค่ะ
เอาลืมเดี๋ยวพอมันมาเสิร์ฟประเดะที่
เนาะโห
ได้อีกนะคืออีก
นั่นแหละความคืดนะนะเกิดนั่นละ
กินอันนี้เพื่ออันนี้
อืมนี่ดอก
อืม
กินเท่าหอยเหรอไม่ได้กินน้ำ
แมน
ถ้าก้อนละกินน้ำก็กำลังกินตัวหอยก็จูบน้ำมันจะก่อน
กินหมดน้ำหมดเดี๋ยวหัวตายเลยหัวก็ชอบกินน้ำมือแล้วจังเอามา
ได้ยินบ่ยายฉันน่ะมันเบิดแต่หึงงั้นนั่นนี่ละ
เขาก็เฮ็ดแนวนี้แหละมันมีเบียงเนาะ
อืม
ทำเฮ็ดนั่นมันเบิดจะหึงเนาะ
แล้วแซ่บมันระเบิดเร็ว
อืมคือ
เอาหมาเขาขึ้นมา
เอามาต่อยแล้วกำเดี๋ยวฮึ
คือหลายอยู่นะเนาะมันตายอยู่ในมองอะ
เราว่าอยู่มันพอเก่งเด้อทำเด็กน้อยงมหน่อย
ไปมาเลย
วิดวิ
แต่ละตัวใหญ่
ตัวใหญ่คันแม่นเฮางมอันนี้เด็กน้อยเขางมเขาไม่ได้งมเขาเก็บมาแล้วตัวเขาเห็นนะนะเอาถอน มันอยู่ตามที่ดินนะเขาไม่งม
ถ้าโตเอากระเบาเนาะเนาะมันน่ะเนาะ
เออ
กำเอาอยู่แตะกระเบาเนาะ
หอยมันต้องหากลางคืนกลางคืนตัวใหญ่ไต่ขึ้น
แม่น
เออน้ำมันใส่ยังวะ
ไหน
น้ำอยู่ที่ห้วยนะมันใช่
ไปหากระปุกมาไว้คือไม่หอมนั่นน้ำมันยังไม่ได้แห้งดีนะ
ยัง
ยางบ่น้ำหอยตุงยางบ่
ฮะ
ยังชวนมาขวานนะไปจากมือหนูเดี๋ยวเรามาวันที่เก้าเนาะ
เรามาอื่นไป
แห้งก่อนได้คันต้องไปก็ไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แล้ว
อืม
เพราะว่าถ้านั้นมันแห้งไวเด้อน้ำพุนะมันละเริ่มเจาะหูแล้วได้เดี๋ยวนี้นะมันละอยู่เฮาจุเจ้าอยู่บ่นะอ่างนะมันเจาะหูแล้วได้
อยู่อยู่อยู่มันตัวภูมินะ
ได้สักสิบเจ้าตัวไว้ให้เรา
มันขึ้นมามันซื้อไก่มาเมื่ออื่นเข้าไปลำบาก
ชัวรถพวกเกี่ยวข้าว
จะได้รถเพอ
จะซ้ำเอาวะ
น้องแม่แต่นะเอารถกระซ้ำ
ก็เอาน้ำล่าหันแล้ว
ก็รถ
ข้า
ไป
เดียวกัน
พระว่าย่าแล้วสอนพระว่าไม่เอาว่ะเอามันก็ไปมา
เลย เอา เรียกก็ว่าเอาน้ำขาวในบุ่มแล้วค่ะมีมาแล้วเอ็นรถสั้น
อ่ะมาอีแต่ทำของกับแม่อีปานแน่
อืม แล้วก็ของเพื่อนแน่
เอาอีปานเขาว้าวจากโคเลย
ก็แล้วของเขาก็ต่อของคอยคอยมีญาติดอก
ฮัลละไปทางนั้นแล้วน่ะ
อืม เอาเพื่อเขาจองก้อนเลยค่อยทีหลังก็ได้เนาะเปิ้น
อันน่ะตะลุงก็ได้ขึ้นมา
ส่งทุ่มห้ายังไปเกี่ยวเอาก็ได้เบเอ้ย
โอ้ยมันไม่ยากดอกยายเอ้ยอันเรื่อง
มันไม่หึงหรอกรถจะสั่งแล้วเกี่ยวกับเช้ารถถึงเงินเกี่ยวถึงเที่ยงหรอก
อืม
อีตาลุงก็มาว่ะอีโยม
มันไม่ช้า
ตะลุงสักคักอยู่ครับ
ว่านะ
พี่กายจะลุงบ่จะลุงบ่เกี่ยวกันพี่กายนะ
ใจเย็น ตะลุง ตะลุงก็ค่อยเอาหุ่นมากับสู่เจ้าก็เอาต่อหั่นเด้
แล้วลุงเนาะเกี่ยวพี่ได้เนาะ
เออตะลุงค่อยเอาหุ่นมาแล้วสุเจ้าก็เจ้าก็ถามค่อยหั่นเด้ว่าเอารถตะลุง
เอา มันยากอะถามหา
แต่มอกว่าแม่อันอีโยมว่าตามอกไม่เอาบ่รถแล้วเขามาเกี่ยวข้าวรถตะลุง
ดูก่อนทำมาอื่นถ้าของกล่องเจ็ดเร็วกว่าของต้องลงเข่าอยู่แล้วมันต้องไปขา
ไอ้กงเอาเปล่า
เอากล่องเอามาเกี่ยวมาอื่น
อืม
อืมถ้าดูนานๆหลงก็ต้องของเขาเลยก็ได้
เออถ้าอยู่ข้างกล่องแล้วข้างกล่องเจ็ดเร็ว
เนาะถ้ามื้อเช้าให้ไปซื้อข้าวเลยด้วย
ก็บอกแม่เติ้นไว้คันละเอารถตะลุงก็เขาเล่าหรอกบอกนะไว้แล้วจากเจ้าจากเจ้า
ไม่เป็นไรหรอกมื่ออื่นเขาขึ้นมาเลยเราให้กล่อง
อืม
ก็จะมอกเลยออกไปอยู่หันอยู่แล้ว
มื่ออื่นเช้าเขาจะอยู่ในกล่องนั่นแหละ
อยากไปชูแล้วเพราะว่าญาติเดียวแล้ว
โอ้ยไม่
ประหยัดเลยเขาภาษารถ
ค่อยไม่เคยญาติดอก
ค่อยถามแหน่เขาละ
มีเป็นคนนิสัยแบบนั้น
เขาละเกี่ยวข้าวจนว่าเบิดมือคุณบ่เจ้าเดียวนั่นนะมันคำอยู่หันก็ยาเสเนาะโถน
อืมทำอยู่ห้างกับไว้ทำก้อยอยู่ห้างเหรอเนาะ
ก็จะสั่งก่อนเที่ยงเขาเก็บสามงานเนาะเขาไหวอยู่
อันนั้นอันนั้นลง
แซ่บๆเด้อค่ะเด้อมากินข้าวกับยายกลม
มันคือรถตุ้มนี่รถตุ้มนี่กวดมันละเกี่ยวเที่ยงเนี่ย
แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
มันมีโอมีจ่าเลย
กันหิวข้าวก็มีท่าเด้
อืม ไปค่ะคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
เชื่อซะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มันเป็นได้เยอะแล้วนี่